โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เอ่อที่โคราชแล้วนะครับผมนี่ แมคโดนัลด์อยู่ตรงปากช่อง ตอนนี้เราก็พักเอ่อพักหนีอยู่ตอนไปบึงกาฬนะมันผ่านโคราชด้วยแล้วผ่านปากช่อง ก็ มาถ่ายให้ดูแค่นี้แล้วกัน นี่คุมในกล้องให้อยู่ วันนี้ ก็มาบอกแค่นี้แหละนะครับ alright
เอ่อตอนนี้อยู่ตรงที่เอ่ออุดรธานีตรงบีทีเอ่อแหนมเมือง นี่ เข้ามาแวะเฉยเย็นมาก จุดนี้ครับผมจะเป็นจุดที่เป็นเอ่อแหนมเนืองนะครับ ที่อุดรธานี ถ้าวิธีการมาแล้วผมก็คือ ขับรถถ้าขับรถจากกรุงเทพมหานครนะครับผมเอ่อขับรถตามถนนหมายเลขหนึ่งมาเลยแล้วครับผมแล้วก็ แยกแยกถนนหมายเลขสอง นะครับ ที่สระบุรีขับมายาวจนถึงอุดรธานีนะครับผม แล้วก็มันจะเห็น ตึกใหญ่ๆเป็นตึกบีทีแหนมเนืองนะครับผม มันจะอยู่ก่อนที่จะถึง เอ่อทางเลี่ยงเมือง อุดรธานีนะครับผมสามารถมาได้ นี่ร้านจะเป็นประมาณนี้เลยครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อที่พักหน้าปานรีสอร์ทนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มาพักเมื่อคืนนี้ วันนี้เราก็จะไปขึ้นถ้ำนาคาเป็นที่พักก่อนเราจะขึ้นนะครับผม ถ้าจะมาจาก เอ่อ ถ้าจะมาจากถนนใหญ่ ให้แยกมาที่ถนนหมายเลขสองสอง แล้วก็ตาม
ถ้าจะมาที่นะผมก็สามารถเอ่อตั้ง จี พี เอส มาก็ได้นะครับผม
ที่ได้ระบุไว้ แล้วเดี๋ยวบอกทางให้ว่ามาทางไหน ก็จะประมาณนี้มีหลายห้อง นอนได้หลายคนนอนได้ประมาณสามสี่คน นี่จะอยู่ใกล้ๆกับถ้ำนาคาเลยใกล้ๆทางขึ้น เรามาพักที่นี่ตอนกลางคืน ก็แค่นี้พอเดี๋ยวไม่มีเมมถ่ายต่อ
ก็นะครับที่พักก็จะเป็นประมาณประมาณนี้เลย ก็จะมีหลายห้อง ห้องละประมาณสองถึงสามคนนะครับผมสี่สามถึงสี่คนเลย นอนได้หลายคนนะครับ ประมาณนี้ นี่ อยู่ใกล้ๆกับถ้ำนาคามาได้ แนะนำ ก็ก่อนที่จะขึ้นนะผมแล้วก็จะมาไหว้เอ่อปู่อือลือนะผมอยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นเลย อยู่บริเวณอ่าบึงโขงหลงนะครับผมมาได้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสามารถมาไหว้ได้ก่อนขึ้น
เดียวมันจะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่เออทางขึ้นแล้วโอ้โหดูทาง ฟ้ามันครึ้มอยู่นะ เดี๋ยวอากาศเย็นมากเลยตอนนี้ประมาณยี่สิบห้าองศา
ครับฟ้าฟ้าปิดฟ้าไม่เปิด จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ตรงนู้นจะมีทางเป็นทางขึ้นทางที่เราผ่านตรงนู้น ถ้าสูงไปจะเห็น ประมาณนี้ทางขึ้นเราอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงจุดเช็คอินแล้วนี่ตรงนี้ เต็มตัวขึ้น ขึ้นไปอีกสูงเลย ตรงนี้คือเมืองเต่านะ
อุโมงค์เต่า
ขอพรได้ค่ะ
อันนี้เป็นบันไดที่สองตั้งแต่ขึ้นมา บันไดที่สอง ขึ้นต่อไป ไปสูง
พักก่อนนะคะ
เจ๊มาไปต่อ
เอาไปสิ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 ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย ไม่ต้องหยุด
ใช่ไหม
ดูทางด้วยโตกลางแตก จับมือดิ
เริ่มขึ้นมาสูงแล้ว
แม่มันก็ไม่แบกกระเป๋าให้ลูกวะ
หนูอยากถือหนูอยากถือ จับตรงนี้ลูก อย่าดึงได้ไหม
ต่อไปน่าจะเป็นจุด C ทางค่อนข้างชันอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
สองร้อยซับก็ทำอีกแล้วแหละ โอ้ เห็นแบบมันไม่ธรรมดาคือมันโหดมาก ทางชันมากๆนี่แต่ด้านล่าง เจอจุดนั่งพักอีกแล้ว
นั่งพักเลยครับ
จุดซี
มันจะเป็นต้องนั่งทุกระยะ
วิว
นั่งพักก่อนครับ ก็มีค่าครับ
ไปนะครับจุดดี
หัวใจเรา
อึ๊บ
สักหน่อยนึง
นำไปแล้วนู่นนำไปแล้ว นำไปแล้ว นำทีมไปแล้วเรียบร้อย ไปต่อ
จะชันเป็นระยะเลยนะ
ตอนนี้ ถึงจุดพักดีแล้ว โอ้ยยาวเลย อันนี้เป็นน่าจะเป็นเส้นทางเก่า เส้นทางเก่าเจอทางนี้จะเป็นบันได ขึ้นไปข้างบน อันนี้ทางใหม่ที่เขาสร้าง
เออไปตามน้อง
ทางเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ
น้องน้องตก
เวลาถามว่าเหนื่อยไหมไม่ค่อยมีใครตอบ
ไม่มีต่อครับ
เหนื่อยจนตอบไม่ได้ อันนี้ก็คือทางอ้อม ปกติขึ้นด้านนู้น ทางธรรมชาติ ปกติก็ขึ้นสองชั่วโมงครับทางธรรมชาติ
ระมัดระวัง
ตรงนี้
อย่ามายืนถ่ายรูปบริเวณนี้
วิวสวยดีตรงนี้
มา
แต่แนะนำ
จับมือจับมือจะตก
มันจะเป็นเกล็ดพญานาค
นี่นะครับเส้นทางเก่า ขึ้นทางนี้ จะเห็นรอยเชือกนะครับผม
ระวังระวัง ทางเก่าทางเก่ายากกว่านี้นะ อันนี้เป็นบันไดขึ้นยังง่ายกว่า
ร้อนอยู่ไหมลูกร้อนไหมร้อนไหม
เอาไหม
เบ็ดมาให้เป็นระยะระยะ เลยทาง E เลยเลยที่พัก E ไปแล้ว จุดพัก E ต่อไปจุด F วิวสวยดีข้างบน เหนื่อย ต่อไปต่อ
เรา
ออกซิเจนเข้า
ถ้ำนาคาอีกหนึ่งกิโล
รอสมาธินะครับ
ไม่ต้องรีบ
หนึ่งพันเมตรเป๊ะๆ
จะเกิดอาการง่วงหาว
เออว่าอะไรง่วงจังเลย
ทางนี้เป็นทางน่าจะเป็นเส้นทางเก่าข้างบนไปอีก
ไม่ได้ครับออกซิเจน เราเราใช้เยอะครับแล้วทีนี้เราหายใจเข้าไปไม่ทันมันจะพาเราหาว